รับสู่ช่องอรวัตศูนย์หนึ่ง Channel
โอ้เสียงโกนจนาถภาคมาแล้ว
เสียงพาดมีไหนเสียงรอแบบไหนเนาะ
โกนจนาถภาค
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องจันหอม
ไม่ไม่มันต้องแบบนี้
อะไรนะ
ให้เสียงโดย
โอ้โหพี่วัด
ให้เสียงโดยทีมงาน
ทำไมนึกยากจังเลย
โกนจนาถ
ก็ไม่อยากพูดต่อไง
เมื่อก่อนนี่มีโกนจนาถหลังๆมามีให้เสียงโดย
แต่เขาหล่อเขาไม่ยอมแก่
อินทรี
เอาแล้วกับพันธมิตรดิ
พันธมิตรพันธมิตรด้วย
เมื่อก่อนคณะเกียรติทิพย์
ตอนนี้คณะอย่างลุง
ละคร
เกียรติทิพย์วิทยุว่านั่นน่ะ
วิทยุแล้ว
เออทางด้วยสายตากบ
ไม่มีเลย
เมื่อก่อนอะไรนะคุณจิมบอกว่าภาคหนังอะ
โกนจนาถภาค
อะไรพุทธนา
โกนจนาถ
โกนจะนาโกนจะนา
กันตนาหรืออะไร
บอกโกนจนาถเลยมาแรกๆเลย
คนนอนหน้าเรา
จันจนา
โกนจนาถแล้วมาต่อมาก็
แล้วลูกแต่คณะเกตทิพย์
พันธมิตร
พออินซีก็มาเป็น
พันธมิตร
มา
พันธมิตรนะ
พันธมิตรมา
มาคนอื่นไม่เกี่ยว
เนี่ย
ไม่เกี่ยว ตัวต่อตัว
โอ้ยช่วยช่วยช่วย
ผมว่าผมว่าจะได้กลับพิษณุโลกไปคราวนี้แหละหลังเสียนไปจัดกระดูกใหม่
เสียนะคนอื่นไม่เกี่ยว
แสดงว่า
ก็เป็นคนเดียว
พี่พี่ระวันฟังผิดนะ คุณลุงบอกว่าคนอื่นไม่เกี่ยวต้องให้เพื่อนคนเดียว
ไหน
ผู้กองนั้นใช่ไหม
ว้าว
อะไร
ไม่ใช่ปกป้องอย่างเงี้ยซ้ำเติม
ตรงไปเลยลุงมาเป๊ะเลย
โอ้สรุปเฮากับเป็นผู้นั่งชมเนาะพี่น้องเป็นผู้ให้กำลังใจ
คนละอย่างไงคือประสบการณ์
มือไม่ถึงนะเนาะ
พิจารณาตัวเองทุกคนเลย
โอเค
อะไรก็ไม่ไม่พ้นลุง
คนไม่มีระดับ
ใครก็
เนียนแท้ครับ
พิจารณาตัวเองแล้วก็ กลับบ้านไป
อ่าอ้าวกลับบ้านแล้วก็มาใหม่
โดยเฉพาะกูโกไลกับปังปอนไปไหนละเห็นไหมน่ะ
เจอแล้วสองคน
คืนดีกันแล้ว
ไม่มีอะไรคะแต่งงานใหม่
อ่ะเขาคืนดีกันแล้ว
แต่งงานใหม่
เคลียร์ประเด็นหน่อยสิครับ
เคลียร์ประเด็นหน่อย
โอ้ยหนูไปล้าง
โอ้ไปล้างทะเบียน
ก็ไปแบ่งสมบัติกันมา
เอา
จริงเหรอ
สมบัติอีก
ใช่
เรื่องรวมแบ่งสมบัติกันแล้ว
เอา
ทรัพย์สินเท่าไหร่ร้อยล้าน
ลืมหรือเปล่าครับ
ใหม่เป็นไงบ้าง
ก็คล้ายๆคนเดิม
เขาใหญ่เอาไว้ไหน
ตรงนั่งกินข้าวเหรอ
ต้องอร่อยก่อน
แม่
จำไว้จำไว้
มันจะอร่อยได้ไงมันหมดแล้ว
เอา
จ้ำกินจนหมดแล้วแหม
เอา
ใช่ไหมคุณลุงคะถ้วยเก่ากับถ้วยใหม่อันไหนอร่อย
อะไรนะ
ถามคุณลุงอันไหนอันถ้วยเก่ากับถ้วยใหม่อันไหนอร่อย
อะไรเก่าอะไร
น้ำพริก
โอ้ทำใหม่ๆมันอร่อยเก่าใหม่ทำใหม่ๆมันอร่อย
เก่าก็บ่แซ่บแล้วนั่งเก่า
แต่ถ้าเก่าไปมันก็ไม่อร่อยหรอกมันเสีย
ถ้าใครดูลุงแต่ครั้งแรกจะรู้ประวัติคุณลุง
เออ
ผิวใหญ่เลยผิวใหญ่
เจ้าสังเกต
อย่าให้ลุงพูด
เจ้าสังเกตเวลาเขาทำคลิปเนี่ยเขามีการหันกล้องหันหน้าหันหลังเด้อ
ครับเจียวนะครับ
เจ้า
ลุงพันธุ์ต้องมาเป็นแบบอย่าง
มีช่องเดียวที่หันกล้าเปิดหน้าเจ้าของเด้อ
เออสิคะเราไม่มีอะไรปกปิดนะคะ
อันหน้าอันหน้า
เห็นไหม
ต้องมาเดินใกล้ๆแถวแถวสระนี่นะเออเวลาหมุนหมุนซ้ายหมุนขวามันสิลืมนะเอ้ยมาทางนี้มันเป็นตัวอย่างใกล้ๆที่อนุวัฒน์เนี่ย
เดี๋ยวจัดให้
อ่าอ่า
ด่วนโอ้โอ้
มาอยู่มาอยู่ใกล้ๆมาใกล้ๆลุงพันธุ์หน่อย
มีบนโลกใบนี้
เห็นแต่ยายสมอนนี่นะ
เดินเดินเดินเข้าไปเออเดินเข้าไป
ยายหมอน
เข้าไปใกล้ๆแล้วก็หมุน
พอพอพอ
ว่ายายหมอนอีกวัน
เดี๋ยวคุณลุงจะดีดเดี๋ยวคุณลุงจะเท้าดีด
ขวดน้ำมันน้ำตาลคุณลุงคว่ำแน่มาสูยยุเลย
เดี๋ยวคุณลุงอดไม่ได้คุณลุงจะดีด
เราเล่นเป็นอย่างอื่นหรอบอก
คุณลุงจะดีดนะคะใช่ค่ะ
หมุนไปหมุนมาตรงน้ำต่าง
เสียว
เสียวเสียว
เสียวเสียวเสียว
ไม่ต้องเยอะแค่เดินผ่านก็เสียวแล้ว
ตอนนี้แค่เดินผ่านก็เสียวแล้วกลัวกลัวกลัวนะคะกลัวเนี่ยค่ะกลัวกลัวกระบอกนะคะเมื่อเช้านะคะ
กลัวอะไรนะกระบกกลัวกระบก
อันนี้จอบ
นั่นแม่เป็นห้องขับบกอ่ะ
ขบกบ้านแม่เรียกขบก
คุณลุงนะคะ คุณลุงพลคนพัฒนานะคะ
นะเอาขอเพลงหน่อยท่อน
มันของมันแน่นอน
คนคนพัฒนา
ของมันของมันของมันอยู่ในสิบคน
โอ้ยกเล่นเฉย
พัฒนา
ของมันอยู่ในสิบยกไปทำไม
ยังยังดีนะ
ยกไปทำไม
ยังดีที่คุณลุงยกเองนะ แต่ถ้าคนอื่นยก งานเข้า
ลุงพล
แล้วบอกรู้เลยแล้วถึง
ๆลุงพันปรับลุงพันปรับมาบ่ได้จักอันนะ
ลุงจะมาจัดการ
ลุงจิมเป็นคนน่ะบอกแล้วว่าเหตุจังไหนไม่เกี่ยวกับเรานะครับ
เป็นคนใหม่อีกแล้วเหรอครับตำบลบ้านใหม่ครับ รู้จักตลาดปู่โพไหมก็ไปตลาดปู่โพร้านประกันนะครับ
พี่เจนหอมไปแล้วพี่น้อง
เยอะนะ ของเยอะนะครับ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 
เอาละ
ให้ปีหนึ่งเดียวก็พอเด้อ
ครับ เดี๋ยวผมถามนิดนึงเข้าไปกี่โมงครับ เดี๋ยวผมจะได้บอกเขาเปิดบ้านถ้ายังไม่ได้เปิดบ้านอ๋อ
กลัวคอยพนาที่คานตัด
ตัดมาเป็นกระลงโลด
เอาไว้สามตัวติด
อ๋ออ๋ออ๋อพอดีพอดีเคยถามน้องคนมารับวันแรกนะเขาบอกว่าเขาเป็นคนมารับก็เลยนึกว่ารู้แล้วอะไรประมาณเนี้ย
ดราม่าทำไมปวด
ครับผม
เอาแล้วแล้วแล้วอันนั้นมันนี่จ้ะขาตั้งมันนี่จ้ะ
ขาตั้งอยู่รถไอซิด
บอกโอ้
นายดีมากครับ
ทีมงานเที่ยงคำ
นะกำลังออกมา
อ่ะเที่ยงทำมายัง
ก็ยังไม่เที่ยง
โอ้ยผมเสียวตรงที่ผมก็ยากไปตั้งตั้ง
เอาเย็น
กินให้กิน
พี่ไหม
เช้าเย็นก่อน
นะครับ
เอาสิ
โอ้ครับผม
โอ้น้ำตาลลง
เบาหวานขึ้นแล้ว
อ๋อเป็นแต่เสียบครับพี่น้อง
เอากันแต่ญาติเพื่อนในเลื่อนไงเอ้าชนขวดดูเอ้า
อันนั้นน้ำกรดสิ
กรดเบ็ด
ชนขวดดังเป้งเลย
อันนั้นน้ำกรดแช่เย็น
บอกไข่เสียวพี่น้อง
แช่เย็นวะ
อาตัวหอม
จองรถไป
ชนชนชนอ่า
โอ้ย
อันนี้น้ำตาลสดอันนี้ อันนี้น้ำอะไรเนี่ย
น้ำกรด
น้ำกรดแช่เย็น
โอ้ยอันนี้มาตรฐานอย่างดีน้องใส่ยิ่งปิ้งเลยนะเนี่ยไม่ธรรมดา
เงินประกันเลยแก้วมาพี่น้อง
แก้วสองแก้ว
ฟ้ามันได้นะ
จองแม่นไปแล้วบ่
ฟ้ากับเรือแล้ว
ตลกโอ้
อย่าเอาไปตั้งใกล้เพื่อนเสียวนะแบบนี้นะ
ทำไม
อย่าเอาแก้วขนาดเล็กพอเหมาะมาตั้งไว้นะสีสลากออกนี่อู้ย
จะบอกใครเลย
แต่ถ้ามีหากไม้ลงไปนี่ยิ่งคักเลยนะ
น้ำแดงจริงๆเนาะใช้หากยังล่ะ
โอ้ยหากสูหากผสมแล้วจะขาด
โอ้ยจะกี่กันไปน้ำกันเจ้าจ้าก็คุดหากยังมาใส่
คลิปนี้นะคะนะคะสวัสดีค่ะ
เพื่อน
เอาหน้าประสงค์ก็ให้เจ้าจงไว้อยู่เด้
ครับผม
คือคน.